ในวันที่โลกไม่สดใส ทุกอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราอยากให้มันเป็น เราอาจจะมีภาวะความคิดด้านลบต่างๆได้ อาจารย์มีหินสำหรับเพิ่มพลังความคิดบวกมาแนะนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ อาจารย์อยากจะมาแนะนำหินนะคะ ที่จะเสริมพลังในด้านบวกของเรานะคะ คือด้านความคิดบวกนะคะ บางทีเนาะอย่างเช่นเราเพิ่งผ่านสถานการณ์โควิด ติดอยู่ในบ้านนะคะ แล้วก็ธุรกิจของเราก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นแน่นอน ไม่มีใครคิดบวกอยู่ได้ทุกวันนะคะ เราอาจจะคิดด้านลบ เราอาจจะรู้สึกมีวิตกกังวล มีเรื่องอะไรต่างๆ มากมายทีเดียว และแถมถ้าเราเองเป็นคนที่ค่อนข้างคิดด้านลบอยู่แล้ว ค่อนข้างวิตกกังวลมากกว่าคนอื่นอยู่แล้วนะคะ ตัวช่วยของเรา อาจจำเป็นจะต้องมีอื่นๆช่วยเนาะ เพื่อนมาบอกว่า อย่าคิดลบสิ คิดแต่เรื่องดีๆ บางทีมันก็ช่วยไม่ได้นะ มันก็คิดไม่ได้นะคะ หรือบางทีเราไปถึงขนาดว่าซึมเศร้าเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เราต้องมาเคลียร์อารมณ์ของเรากันก่อนค่ะ เคลียร์สมอง เคลียร์พลังด้านลบของเราให้ออกไปก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ ต้องใช้ clear quartz หรือว่าคริสตัลควอตซ์นั่นเองนะคะ คริสตัลควอตซ์เนี่ยเขาเรียก clear quartz นะคะ เวลาเรามีสมองยุ่งเหยิงอะไรมีปัญหาต่างๆ โอ้ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วเนี่ยนะคะ เอาคริสตัลควอตซ์เนี่ยค่ะสวมใส่ติดตัวไว้ก็ได้เนี่ยจะไปใส่เป็นสร้อยคอก็ได้นะคะ หรือใช้เป็นแท่งๆนะคะ เอาวางบนหน้าผากก็ได้ ใช้กับการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ เคลียร์ energy ด้านลบของเราออกซะก่อนนะคะ แล้วเพิ่มพลังบวกเข้าไป หินที่ใช้เพิ่มพลังบวกเนี่ยนะคะ มีตั้งหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ แน่นอนอย่างแรกเลยที่อยากจะแนะนำก็คือ Super Seven ค่ะนะคะ หิน Super Seven เนี่ย สามารถที่จะเปิดพลังความคิดของเราให้คิดบวกได้ ดึงพลังจากภายนอกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพลังจากจักรวาลอะไรเข้าสู่ตัวเราได้นะคะ อย่างนี้อาจารย์ทำเอาไว้เป็นคริสตัลควอตซ์สลับกับ Super Seven อย่างเงี้ยนะคะ ใส่ติดตัวนะคะ มันก็จะสามารถเพิ่มพลังด้านบวกให้เราได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญไปกว่านั้น lapis lazuli ค่ะ lapis lazuli เนี่ยอาจารย์ใส่ติดตัวทุกวันเลยทีเดียวนะคะ lapis lazuli จะเป็นหินที่เสริมสติปัญญาสมาธิอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยให้เราเนี่ยโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และแน่นอนเมื่อเราเคลียร์ไอ้ความคิดด้านลบออกไปแล้วเนี่ย lapis lazuli ก็จะช่วยเราในการที่จะทำให้สติปัญญาของเราคิดดีนะคะทำดีแล้วก็มีสติอยู่กับสิ่งต่างๆ แบบแตกฉานเลยทีเดียวนะคะโฟกัสทุกอย่างได้เลยทีเดียว แต่ถ้าเราอยากจะให้ดีกว่านั้นอีกนะคะ อยากกระตุ้นให้เรามีความคิดด้านบวกแบบ alert คือบวกอยู่ตลอดเวลาเลยเนี่ยนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือ sunstone ค่ะ sunstone หรือหินพระอาทิตย์นี่แหละนะคะ จะทำให้เราแบบว่ามีสติปัญญามีสมองแบบสว่างเจิดจ้าเลยทีเดียวนะคะ และแน่นอนไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเครียดยังไงก็ตาม เราจะหายเครียด เราจะไม่เหนื่อยอะไรอย่างนั้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เลยจะเป็นคนคิดด้านบวกอยู่เสมอเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเรากลัวว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเวลาฉันยุ่งเหยิง ฉันเครียด ฉันงานเยอะแล้วเนี่ย ความคิดด้านลบมันจะกลับมาอีกแน่นอน มันอาจจะกลับมาอีกได้นะคะ บอกแล้วว่าไม่มีใครบวกอยู่ทุกเวลาทุกนาทีอยู่แล้วนะคะ อาจารย์แนะนำหินอีกสักอย่างหนึ่งก็คือหิน Smoky Quartz ค่ะ Smoky Quartz เนี่ยจะดูดพลังด้านลบออกจากร่างกายเรานะคะ Smoky Quartz เป็นสร้อยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสนใจหินที่เพิ่มพลังความคิดบวก อย่าลืมหินเหล่านี้นะคะ คริสตัลควอตซ์ lapis lazuli นะคะ Super Seven Sunstone ค่ะ และก็ Smoky Quartz ค่ะ